สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้โกไชน์พาทุกคนมาเดินเล่นชิวๆที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอันดามันนะครับที่นี่เลยนะครับเซ็นทรัลกระบี่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วบอกเลยว่าก้าวแรกที่เดินเข้าไปนะโกไชน์ถึงกับร้องโอ้โหเลยนะครับก็คือ feel มันใช่เลย นี่แหละห้างของคนกระบี่จริงๆ ทั้งโทนไม้ ทั้งลมธรรมชาติที่พัดผ่าน โปร่ง โล่ง เดินแล้วสบายมากๆเลยนะครับ เขาออกแบบด้วยเทคนิค Made by กระบี่นะครับ คือยกความเป็นกระบี่มาใส่ไว้ในทุกมุม ตั้งแต่เรื่องของดีไซน์อาคารที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรือหัวโทงนะครับ ไปจนถึงแมสคอตน่ารักน่ารักอย่างน้องปูอันดานะครับ ซึ่งข้างในนี้ก็คือครบทุกอย่างจริงๆนะครับ มีหลากหลายแบรนด์ที่จะให้เดินช็อปกันได้นะครับ แล้วก็ที่โกไชน์ชอบมากๆก็คือโซนของอร่อย and Craft Market นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการรวมของกินแบบ local นะครับ ร้านของคนกระบี่แบบจริง ๆ เลยนะครับ ก็ทั้งอร่อยทั้งมีเสน่ห์เป็นเสน่ห์แบบเมืองกระบี่เลยนะครับ ส่วนสายชิลเนี่ยแบบโกไชน์นะครับก็จะชอบถ่ายรูปนะครับ ก็มีมุมถ่ายรูปเพียบเลยนะครับ มีโซน semi outdoor แสงธรรมชาติคือสวยมากๆนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ จะมีจุดสูงที่มองเห็นวิวภูเขาอีกนะครับ ถ่ายตรงไหนก็สวยนะครับ คือแสงดีทุกมุมเลยนะครับ บอกจริงๆว่าแสงดีมากนะครับ แล้วถ้าเกิดมากับครอบครัวนะครับไฮไลท์เลยก็คือ h e r b e r Land นะครับถือว่าเป็นแห่งแรกของกระบี่ด้วยนะครับ เด็กนี้ต้องชอบแน่นอนนะครับ ส่วนสายหนังนะครับที่นี่เขาก็มีระบบการฉายแบบ all laser ภาพคมชัดสุดๆนะครับ แต่ว่าโกไชน์ไม่ได้ดูนะครับ ก็ส่วนสายฟิตเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ใครที่เป็นสายชอบออกกำลังกายสายฟิตเนี่ยเขามีฟิตเนสเรียกได้ว่าตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ จะมาออกกำลังกายตอนตี 1ตี 2ตี 3เที่ยงคืน4ทุ่ม5ทุ่มได้หมดเลยนะครับ ก็อ่ะอันนี้เอาใจสายฟิตนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาออกกำลังกายกันได้นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ที่โกไชน์ประทับใจมากที่สุดก็คือที่นี่เขาตั้งใจจะให้เป็นศูนย์การค้าสีเขียวแห่งแรกของไทยนะครับ หรือว่า EDG E0 นะครับ ซึ่งมีโซลาร์เซลล์กว่า 14,000 ตารางเมตรนะครับ ถนนก็ใช้พลาสติกรีไซเคิลนะครับทำเป็น green road นะครับ ก็คือได้เดินได้ช็อปรู้สึกดีนะครับว่าเมืองมันมีการพัฒนาแบบมีความหมายจริง ๆ นะครับ พูดง่าย ๆเลยนะครับว่าเซ็นทรัลกระบี่เนี่ยไม่ได้มาแค่เปิดห้าง แต่เข้ามาเปิดใจให้เรารู้สึกภูมิใจกับเมืองกระบี่มากขึ้น ใครที่มี plan มาเที่ยวอันดามัน หรือว่าแวะมากระบี่โกไชน์บอกเลยนะครับว่าที่นี่ต้องมาแวะเดินชิลเติมพลัง ถ่ายรูปสวยๆ แล้วจะรู้ว่าห้างใหม่ไม่ใช่แค่ห้าง แต่คือแรงบันดาลใจของเมืองกระบี่จริง ๆ นะครับ วันนี้โกไชน์พาเที่ยวพาเดินที่เซ็นทรัลกระบี่เท่านี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนด้วยที่มาเดินเล่นด้วยกันที่เซ็นทรัลกระบี่ Made by กระบี่นะครับ